Safety Update Podcast สวัสดีพี่ๆน้องชาวจปทุกท่านครับ ทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยครับ เสกสรร ปรีจิตต์ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูกรณีศึกษาของ คดี คดีความปลอดภัยในการทำงานนะครับ ผมวันนี้ผมหยิบ คำพิพากษาศาลฏีกาที่ แปด หกแปดสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เผื่อว่าท่านใดที่อยากจะ ไปศึกษาค้นคว้าต่อนะครับ ท่านสามารถหาข้อมูลนี้ได้ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เอาเลขฎีกานี่แหละ ไปค้นหาค้นหาหาข้อมูลได้ใน Google นะครับ เอาละครับ คดีความปลอดภัยเนี่ยเป็น คดีที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายอยู่หลายตัวนะ กฎหมายกองทุนเงินทดแทน แล้วก็กฎหมายที่อับอากาศ นะครับ แล้วก็มันมีความไกลๆกับกฎหมายการตรวจสุขภาพด้วย นะครับคืออย่างนี้ครับ เรื่องของเรื่องเป็นอย่างนี้ครับ เรื่องของเรื่องคือมีลูกจ้างคนหนึ่ง ป่วยด้วยโรคมะเร็งที่ปอด นะครับ แล้วก็ พนักงานคนนี้เนี่ย เขาทำงานใน บริษัท ซึ่งบริษัททำงานเกี่ยวข้องกับสถานที่อับอากาศ เขาจะต้องเข้าไปทำงานที่สถานที่อับอากาศนะครับ แล้วก็ เขาป่วยด้วยโรคมะเร็งเนี่ย ในเอกสารนี้ไม่ได้บอกนะว่าเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าเขาป่วยด้วยโรคมะเร็ง แต่ว่าบอกว่าเขาเนี่ยลาออกจากบริษัท สิงหาปีห้าสอง อ่าคงจะป่วยกระสอบกระแสนั่นแหละ แล้วก็ลาออกไป ยังไม่ตายนะยังไม่ตาย แล้วก็ ไปพบว่า ไปป่วยหนักแหละนะครับ ไปป่วยหนักแล้วตายภายหลัง นะครับ ตายภายหลังเนี่ย ทาง ผู้ลูกจ้างคนนั้นเขาตายเขามีลูกมีเมีย ทีนี้ลูกเมียเขาเดือดร้อนเขาเป็นผู้เสียหาย ลูกเมียเขาก็มาฟ้องร้องบริษัท ว่าบริษัทจะต้องรับผิดชอบนะ นะครับ ทีนี้ สำนักงานกองทุนเงินทดแทนเนี่ย เขาก็มา วินิจฉัย วินิจฉัยนะครับ วินิจฉัยว่าเฮ้ย ป่วยด้วยโรคมะเร็ง จากการทำงานจริงๆไหมนะครับ ทางสำนักงานกองทุนเงินทดแทนเขาจะมีคณะกรรมการแพทย์กองทุนเงินทดแทนนะครับ ก็เอาข้อมูลข้อเท็จจริงมาพิจารณา แล้วก็ วันที่ สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ คณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนก็วินิจฉัยให้นายจ้างเนี่ยจะต้องจ่ายเงิน ทดแทน นะครับ กรณีนี้เป็นการเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน เพราะว่าในสภาพการทำงานที่ ลูกจ้างเข้าไปทำงานนั้นนะเป็นที่อับอากาศ แล้วก็นายจ้างเนี่ยไม่ได้ เรียกอะไร ไม่ได้ดูแลสภาพการทำงานให้มันปลอดภัย ให้มีความ อะไรความ ถูกสุขาลักษณะความปลอดภัยต่อสุขภาพการทำงานมันมีสารก่อมะเร็งอยู่ในพื้นที่การทำงาน รวมไปถึงนายจ้างเนี่ยไม่ได้จัด ชุด อุปกรณ์ ที่มีประสิทธิภาพ เราเรียกมันว่า พี พี อี เนาะตาม Safety เนี่ย ให้แก่ลูกจ้าง ซึ่งไปทำงานที่อับอากาศ นะครับ ซึ่งทางคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนเนี่ยเขาก็วินิจฉัยแล้วว่าเนี่ยมันเป็นโรคซึ่งเกิดขึ้นจากการทำงานนะ เพราะคุณไม่ดูแลนั่นแหละนะครับ แต่ทีนี้เรื่องมันก็ไม่จบครับเรื่องมันก็ยังไม่จบกรรมการกองทุนเงินทดแทนเนี่ยสั่งให้จ่ายเนี่ย ปีเมษาปีห้าสี่ใช่ไหม พนักงานลาออกสิงหาปีห้าสอง นะครับก็ราวๆสักเกือบสองปีเนาะ นะครับ แต่เรื่องมันไม่จบคือผู้เสียหายหรือลูกเมียของเขาเนี่ย เขาไม่ เขาเรียกอะไรไม่ได้พอใจตามเงื่อนไขที่ กองทุนเงินทดแทนเนี่ยกำหนด ก็คือ กองทุนเงินทดแทนเนี่ยเขาก็มีขอบเขตของการจ่ายเนาะอ่าอย่างเช่นจ่ายค่ารักษาพยาบาล จ่ายค่า เสียชีวิต กรณีเสียชีวิตก็จ่ายที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เกินเท่าไหร่ไม่เกินสิบปีอย่างเงี้ย คือไม่ไม่ได้พอใจตรงนั้นนะครับ ทางผู้เสียหายลูกเมียเนี่ยเขาอยากจะได้ เขาอยากจะให้นายจ้างเนี่ยชดใช้กรณี การ ผมขออนุญาตอ่านนะครับจะได้ไม่ไม่พลาดนะครับ เขาเรียกว่าค่าขาดประโยชน์การทำมาหาได้ก่อนตาย คือพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านก็เรียกว่า คือถ้าถ้าแข็งแรงอยู่ ก็จะออกมาทำมาหากินเนี่ย ได้ ต้องมีรายได้เข้าเข้าสู่ครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าเกิดตายก่อนวัยสมควร ก็ขาด เขาเรียกว่าค่าขาดประโยชน์ ทำมาหาได้ก่อนตายไปจนถึงอายุหกสิบ นะครับอันนี้เขาเขาอยากจะให้ทางนายจ้างเนี่ย ชดใช้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของอันที่สองก็คือค่าขาดไร้อุปการะ ก็พูดง่ายๆก็คือเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาต้องดูแลอุปการะลูกเมีย พ่อแม่ จริงๆขาดไร้อุปการะเนี่ยมันก็ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าอุปการะใครอะเนาะนะครับแต่นี่ก็ลูกเมียเนาะโอเคเข้าใจกันนะก็คือขาดไร้อุปการะลูกเมียนะครับ ทีนี้ กดเครื่องคิดเลขแล้วมันก็เป็นเงินหลายล้านอยู่ที่เขาขอมานะครับที่เขาฟ้องมาทีเนี้ย เขาก็ฟ้อง เข้าสู่กระบวนการในการพิจารณาของศาล ศาลแรกที่จะต้องรับฟ้องก็คือ ศาลแรงงานกลาง จำไว้นะฮะคดีแรงงานเขาจะเข้าสู่ศาลแรงงานกลาง นะครับคดีความปลอดภัยด้วยนะ ที่เกี่ยวข้องกับ กฎหมายแรงงานเนี่ยนะครับกฎหมายความปลอดภัยก็เป็นของกระทรวงแรงงานเนาะเข้าสู่ศาลแรงงานกลาง ศาลแรงงานกลางก็ตัดสินนะครับตัดสิน เห็นชอบตามที่ ผู้เสียหายเขาฟ้องฟ้องนายจ้างฟ้องบริษัทนั่นแหละเห็นชอบแต่ว่าตัวเลขก็จะตัวเลขจะไม่เท่ากัน นะครับศาลแรงงานกลางเขาก็จะมีตัวเลขของเขาบอกว่าให้จ่ายตามนี้ นะครับตัวเลขก็อาจจะลดลงเนาะตอนตอน ค่าคนเสียหายก็ขอ waiver ไปนิดนึงอะไรเงี้ย ศาลแรงงานกลางก็ตัดตัวเลขลงมาหน่อยนะครับให้ ลงมาหน่อยนะครับไม่บอกแล้วกันว่าตัวเลขเท่าไหร่นะครับก็เป็นหลักล้านเนี่ยนะครับทีนี้ ศาลแรงงานกลางก็พิจารณาคดี พิพากษาเรียบร้อยแล้ว ว่าจะต้องจ่าย ในข้อในประเด็นในเรื่องของการละเมิดแล้วก็ผิดสัญญาจ้างแรงงาน ไม่ทำตามกฎหมายความปลอดภัยนี่แหละ นะครับ ทีนี้ทางนายจ้างก็อุทธรณ์ขึ้นศาลฎีกาครับ ศาลฎีกาก็รับเรื่องมาดูเรื่องนะครับอุทธรณ์เรื่องอะไรบ้างนะครับเรื่องบอกว่า เรื่องหมดอายุความก็คือพนักงานลาออกไปแล้ว ตั้งแต่ห้า ห้าสองแล้วอันนี้มาฟ้องคดีปีห้าสี่ นะครับก็น่าจะหมดอายุความนะนะครับ แล้วก็ประเด็นเรื่องของ ผู้ตายนั้นสูบบุหรี่ด้วย ก็น่าจะเป็นสาเหตุ ที่ทำให้เกิดมะเร็งได้นะ ประมาณนี้นะครับ เพราะนั้น ทางทางศาลฎีกาก็รับเรื่องนะครับว่า ก็ดูประเด็นสิครับว่าหมดอายุความไหม กรณีผิดสัญญาจ้างแรงงาน นะครับ กฎหมายของ สัญญาจ้างแรงงานไม่ได้กำหนดอายุความไว้นะครับก็เลยต้องไปอ้างอิงตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์นะครับ ก็ถ้าไม่ได้กำหนด ในลักษณะของอายุความไว้ตามกฎหมายหลักเนี่ยก็ให้อิงกับกฎหมายแพ่งพาณิชย์ก็คืออายุความก็ สิบปีกำหนดไว้สิบปีถึงจะหมดอายุความดังนั้น อันนี้ก็เพิ่งผ่านล่วงเลยไปสองปีโดยประมาณนะนะก็ยังไม่หมดอายุความเนาะ นะครับประเด็นนี้ก็ตกไป ประเด็นเรื่องของผู้ตายสูบบุหรี่นะครับ ทางศาลฎีกาก็เห็น ว่าทางคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนก็ทำการวินิจฉัยตรวจสอบอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ยืนตามคำสั่งคำวินิจฉัยของ เขาคณะกรรมการกองทุนเงินทดแทนนะครับก็ให้ยืนตามนั้นนะครับ ก็ไม่ได้วินิจฉัยอีกนะครับ ดังนั้น ในส่วนของค่าขาดประโยชน์การทำมาหาได้ ก่อนตายจนถึงอายุหกสิบเนี่ยและก่อนขาดไร้อุปการะเนี่ย ก็ให้ยืนตาม ศาลแรงงานกลางวินิจฉัยไว้ ไว้ตั้งแต่แรก ปิดจบคดีครับพิพากษายืนเขาเรียกพิพากษายืนตาม ตามศาลแรงงานกลางที่พิพากษามาแต่แต่แรกนั่นแหละนะครับ ดังนั้น นายจ้างก็ เรียกอะไรผู้เสียหายก็ชนะคดีนะครับนายจ้างก็ต้องจ่ายค่าต่างๆตามที่ศาลกำหนด นะครับทีนี้ เราได้บทเรียนอะไรจากกรณีนี้บ้างนะครับบทเรียนอะไรที่เราได้จากกรณีนี้บ้างนะครับเอาเรื่อง เรื่องที่หนึ่งก่อนเลยนะครับ เรื่องที่หนึ่งก่อนเลยนะก็เรื่องของกองทุนเงินทดแทน โอเคกองทุนเงินทดแทนเนี่ยเขาจะมีเงื่อนไขของการจ่ายมีขอบเขตของการจ่ายนะครับ ทีนี้ ทางผู้เสียหายเนี่ย ก็สามารถ ที่จะเรียกร้องฟ้องร้องคดี ของการละเมิดของการผิดสัญญาเนี่ยได้มากกว่ากองทุนเงินทดแทนกำหนดด้วยนะครับเรื่องแรกนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่เป็นนายจ้างนะครับท่านใดที่เป็นนายจ้าง และเป็นลูกจ้าง ท่านก็จะต้องรับผิดชอบตามกองทุนเงินทดแทนและรับผิดชอบตามกฎหมายอื่นๆด้วยนะครับ ที่เขาที่เขาฟ้องร้องท่านหรือว่าที่ท่านควรจะได้ไปฟ้องร้องเขานั่นแหละ นะครับ อันที่สองที่มองว่าน่าจะเป็นประโยชน์คือ การทำงานที่อับอากาศ ปกติ ปกติไอ้พวกอุโมงค์ถังท่ออะไรต่างๆเนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่าคือการทำงานที่อับอากาศ นะครับอันนี้คือเป็นกฎหมายปีสี่เจ็ดนะครับ ในกรณีเนี้ย นายจ้างไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมาย ไม่ได้ไม่ได้ปฏิบัติตามกฎหมายการทำงานที่อับอากาศปีสี่เจ็ด นะครับ ทีนี้นายจ้างอาจจะทราบแล้วว่าตัวเองไม่ได้ปฏิบัติ แต่ปัญหาปัจจุบันเนี้ยนะครับปีหกสองเนี่ยมันมีกฎหมายที่อับอากาศออกมาใหม่ มันเปลี่ยนคำวินิจเขาเรียกคำนิยาม ให้ที่อับอากาศเนี่ยมันมีคำนิยามที่กว้างขึ้น นอกจากจะมีการระบายอากาศไม่เพียงพอมีที่ เข้าออกจำกัด นะครับแล้วก็ไม่ได้ทำงานไม่ใช่ที่ทำงานประจำของลูกจ้างเนี่ย มันก็ต้องดูบรรยากาศแล้วก็สภาพที่อันตรายตามเงื่อนไขใหม่ด้วย ดังนั้น สโคป ของการทำงานที่อับอากาศมันจะกว้างขึ้น หมายถึงมันจะครอบคลุม บางสิ่ง มากขึ้นบางสิ่งที่พูดถึงก็คือพื้นที่ที่ เราไม่ได้คิดว่ามันเป็นที่อับอากาศ นะครับก็มีคนเคยถามผมนะครับว่าเอ๊ะอาจารย์ไอ้ลิฟต์ ช่องลิฟต์เนี่ยมันเป็นที่อับอากาศไหม ไปทำงานติดตั้งลิฟต์เนี่ยเข้าไปในช่องลิฟต์ไป maintenance ลิฟต์เนี่ยมันเป็นทำงานที่อับอากาศไหม เห็นไหมครับ ตัวอาจารย์เองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันตอนนี้ <laughs> ตอนนี้ตอบไม่ได้นะคือกำลังจะบอกว่าพอมันขยาย definition พื้นที่สีเทาพวกนี้มันจะมีเพิ่มขึ้น ทีนี้ถ้าเราไม่แน่ใจตรงนี้ ก็ต้องเป็นหน้าที่ของฝ่าย ฝ่ายอะไรฝ่ายที่เกี่ยวข้องที่ดูแลกฎหมายกระทรวงแรงงานเนี่ย นะครับเขาเข้ามาชี้แจง เพิ่มเติมหรือถ้าเราเป็นผู้ประกอบการอยู่เราไม่แน่ใจว่าเฮ้ยไอเนี่ยเนี่ยไอช่องลิฟต์เนี่ยมันเป็นที่อับอากาศไหม นะครับ ก็ให้เราทำหนังสือหารือเข้าไปที่ กระทรวงแรงงานเข้าไปที่กรมสวัสดิการ เพื่อที่จะทำให้พื้นที่สีเทาตรงนี้ตกลงมันมันเป็นพื้นที่อับอากาศหรือไม่อับอากาศเพราะว่าที่สุดแล้วถ้าเกิดว่าเรา มองข้ามเพิกเฉยไป แล้วเกิดกรณีแบบนี้เกิดขึ้น แบบคดีเนี้ยคือลูกจ้างป่วยเป็นมะเร็งขึ้นมา แล้วก็มาถกเถียงกันแล้วก็มาวินิจฉัยภายหลังว่าเฮ้ยพื้นที่ที่คุณทำอยู่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่อับอากาศนะไอ้ช่อง service ที่คุณเรียกว่าไอ้ ไอ้หลุมเล็กๆเนี่ยไอ้ช่องตรงเนี้ยที่คุณเรียกว่าช่อง service เนี่ย มันก็เป็นพื้นที่อับอากาศนะอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะได้เคลียร์แต่แรกไงนะครับเราจะได้ป้องกันแต่แรกนะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือกฎหมายเรื่องของ การตรวจสุขภาพนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายการตรวจสุขภาพตามปัจจัยเสี่ยงปีหกสามที่ออกมาล่าสุดเนี่ยนะครับ กรณีที่ พนักงาน ทำงานเกี่ยวกับปัจจัยเสี่ยงที่อาจให้ก่อให้เกิดโรคมะเร็ง นะครับกฎหมายก็บอกว่าให้เราจะต้องเก็บ นายจ้างเนี่ยจะต้องเก็บผลบันทึกสุขภาพการตรวจสุขภาพลูกจ้างไว้ อย่างน้อยสิบปีหลังหลังจากที่พนักงานลาออก นะครับ ก็คือง่ายๆก็คือว่าพนักงานลาออกไปเนี่ยเราจะทิ้งผลการตรวจสุขภาพพนักงานเลยไม่ได้ต้องเก็บไว้อย่างน้อยสิบปี ถ้าสภาพการทำงานพื้นที่นั้นมันมี สารหรือปัจจัยที่อาจก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ เห็นไหมครับมันมีเรื่องพวกนี้อยู่ ดังนั้นรบกวนจป นะจปที่ทำหน้าที่ทั้งดูแลลูกจ้างแล้วก็เสนอแนะกฎหมายให้กับนายจ้างเนี่ย ดูเรื่องพวกนี้นะครับเพราะนายจริงๆนายจ้างเขาก็ไม่ได้เข้ามาวุ่นวายยุ่งกับพื้นที่หน้างานจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นจปวิชาชีพอาจจะต้องเคลียร์ นะครับเคลียร์ทั้งในเรื่องของ วิชาวิชาการและข้อสงสัยต่างๆพวกนี้นะครับแทนนายจ้างนะครับเพื่อไม่ให้ก่อให้เกิดผลกระทบกับลูกจ้าง ทำให้การทำงานนั้นปลอดภัยอยู่กันด้วย อย่างมีความสุขทั้งนายจ้างลูกจ้างไม่อยากให้เกิดคดีฟ้องร้องกันเกิดขึ้นครับ โอเคครับ ก็ สิบห้า นาทีเลยทีเดียวนะครับ ก็ ขอบคุณที่ดาวน์โหลด Safety Update Application ติดตามเราในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกสรร ปรีจิตต์ แล้วก็แฟนเพจ Facebook จป.มือโปรครับ ขอบคุณทุกท่านมากที่ติดตามครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม